ไป หา เขา น้องสิบ่ รั้งเจ้าไว้ ถ้ามื้อใดเขาเฮ็ดให้เจ้าเสียใจ ให้คืนมาหาน้องเด้อ ถ้ามื้อใดเขาเฮ็ดให้เสียน้ำตา ให้คืนมาหาน้อง
งัวแล่นหนี <laughs> เนี่ยไปตามก่อน ถ้าไม่ครบทุกตัวเขาจะไม่ไปนะวัวบ้านเราน่ะ เขาจะไม่ออกไปกินอาหารเลย ถ้าไปไม่ครบทุกตัวเขาจะรอกันก่อนนะ เห็นไหมกำลังวิ่งตามแล้ววิ่งไม่ทันวัวแล้ว
ถึงสิบ่แม่นคนแรกของอ้ายแต่เจ้าคือคนสุดท้ายที่อ้ายสิฮัก
ไปแล้วนั่นน่ะไปแล้ว ตามไปตามไป
สัญญาอ้ายสิปักหลักลง ไว้ หม้องนี้สิบ่เฮ็ดนิสัยคือเก่า
เห็นบอทุกคน เห็นบอ ขันมาตัวเดียวก็ต้องมานำกันเบิดนะ โอ้ย อีหยังอ้วน เป็นยัง เสียกบาท โอ้ย เห็นไหมเห็นไหมงัวบ้านเราน่ะรักกันนะ มาเอามันมาเข่าท้อง โอ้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 ต่ำไปทั่วอีกแล้วโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยดึงกับอยู่ มึงมันมานำกันเบิดนะ บักกล้วยกับพ่อบักกล้วยบักคนนะมันมานำกันเบิดมันมาประท้วงนะ
ความฮักเป็นยา
กระป๋อมาเร็วอีหลามา มาทายาเร็ว มาเร็วมา
ถ้าได้ลองแล้วอย่าหวังดึงชีวิตกลับมาได้
กระป๋อเอ้ย ปอมามาไปทายาให้มา เร็ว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  มาไปทายาให้อีหยังกล้วย ต้องมาเฮ็ดตาเหลียกใช่เลย
ขาดฮักคงบ่ได้ ขาดใจคงบ่
กระเป๋อมาเร็วมามามา เปาะมามา เพื่อนๆมาให้กำลังใจกระเป๋อนะ เปาะมาเร็วอีหลามาเร็วๆจะหายแล้วมาเออป่ะป่ะ
ยังยิ้มเป้ยบ่แค่บ่สนกันเลยว่าที่เคยฮักกันส่ำใด
กระเป๋อมาเร็วๆมา มาไปทายาให้เร็วมา
ฝืนจะเริ่มแล้วเนาะใจสมองบอกว่ายังไหว
มักชูซีอะ
แต่หัวใจบอกว่าให้ถอย
กระเป๋อมาเร็วมา
เศร้าแล้วกับคำว่าฮัก ลาบแล้วสิบ่ฮักไผ
ให้ไปดูกระเป๋อกันเอายาไปก่อน
ก็เฮ็ดบ่ได้ อีหลี
มาเปาะมาเร็วมา มาอีหลามา
เงิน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 
อีหลามาเร็วๆไปทายาให้มา ระวังบักชูชีดีๆนะบักกล้วย มีเรื่องเหรอ มีเรื่องเหรอ ไอ้ตาเหลียกเปาะมานี่มา นี่เป็นลัมปีสกินนะคะ ทุกตัวนี่ก็ติดนำกันเบิดจ้ะแต่ว่าอาการเขาสิบ่รุนแรงปานใด โอ้ย
ตกตก ตก
กระป๋อเอ้ย
ของบ่ถึกเขานั้นประโยชน์
ฮะ
ของบ่ถึกเขานั้นประโยชน์ บ่ได้ฆ่าบ่ได้แกงเด้อล่ะ
เออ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 ไม่เก็บไม่เก็บ ไม่เก็บนะ เก่งมากเลย เปาะเก่งมากเลย ฉีดขา ฉีดน้ำท้องน้ำมันน้ำหนังคอมันน่ะ เอานี่ มันคือบ่เป็นคือขวดที่คือซื้อมาเที่ยแรกวะ
ไม่รู้
ถือโทรศัพท์สิ กระป๋อเอ้ย ฉีดยาก่อนฉีดยาก่อนฉีดยาก่อน ฉีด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  จะหายแล้วจะหายแล้วจะหายแล้ว อ่ะหลับตาหลับตา ที่
มือเธอไหม มือพิธีกรไหมครับ
ฉีดดังก่อนฉีดจมูกก่อนจิดอ่ะพอแล้ว
ไหนเบิ่งมือพิธีกรนี่
หายแล้ว